อะสะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ เอ็ม mt_mew มีสติ๊กเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ LINE Store ค่ะ เอาล่ะทุกคนคะวันนี้ใน StoneBlock สี่ค่ะ ได้เวลาจัดบ้านกันแล้ว หัวใจของคอมพิวเตอร์มาและ อย่างอื่นก็พร้อมทำค่ะ อันนี้เครื่อง craft อันนี้เครื่องหลอมค่ะ จึ๊บมิวใส่เข้าไปมิวใส่คอไปค่ะ อ่ะ วางคอ เงียบ เราจะหลอมสองอย่าง steel กับ obsidian รวมกันค่ะ มันจะกลายเป็นแร่ให้เราสามารถใช้งานได้ เร่งเวลานิดหนึ่งจ้า ไม่ เวลาเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ นี่ต้องไวมากขึ้นเนี่ย อืมนี่นี่ขนาดไวแล้วนะเนี่ย มิวจะต้องฟาร์มสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่มิวได้มาจาก dungeon เขาวงกตค่ะ นี่ไง Grain of Infinity สิ่งนี้ค่ะ ต้องเอามาฟาร์มให้มีมากขึ้นนั่นเอง คือเราจะจัดบ้าน แต่การจัดบ้านหมิวก็ต้องการไฟฟ้าไร้สายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็การเก็บของระยะไกลอะไรอย่างงี้ก็ต้องมีค่ะ อย่างน้อยการลิงก์ของระยะไกลก็ต้องมีเนาะ ระบบไร้สายของไฟฟ้าก็ต้องมีค่ะ เราจะได้เก็บอะไรให้มันง่ายขึ้นนั่นเอง โอเคมิว craft สิ่งนี้ได้มิวต้อง craft สิ่งนี้ค่ะ Reinforced Obsidian Block เพื่อที่จะเอามาขุด เขาบอกว่าทุกๆสิบวิเราจะได้หนึ่ง Grain of Infinity เออ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะ วางโครงสร้างนี้ใช่ไหมคะ แต่มิวต้องมีเครื่อง Extractor แน่นอนเครื่องนี้ถ้าเราไม่ไป dungeon เขาวงกตเราจะ craft ไม่ได้ค่ะ อ๋อมิวไม่มีกีวี ส่วนอันนี้มิวไม่มีใช่ไหม เรามีเป็นบล็อกค่ะเราย่อยออกมาได้เลย ซึ่งมันจะฟาร์มของได้หลายแบบมากค่ะ แต่กีวี กีวีอยู่ไหนเอ่ย วางๆแถวนี้ก่อนแล้วกันค่ะ จากนั้นก็ sky stone แง่มป้อนอาหารนั้น จึ๊บ เขาก็ลามได้ ใช่ แล้วเขาก็จะกลายเป็นกีวีให้เราได้ค่ะ โอเค ได้แล้วค่ะ กีวี รอแป๊บหนึ่งได้มาเลยสี่อัน แปลว่าอะไรเราก็สามารถทำเครื่องขุดได้สักสี่เครื่องค่ะ จัดไปค่ะ เดี๋ยวได้ทำไมต้องใช้กระจก reinforced กระจกธรรมดาไม่ได้เหรอลูก เฮ้ย กระจกธรรมดามันต้องได้สิ นี่กระจกธรรมดาก็พอค่ะ ตรงนี้เลยแล้วกันจ้า วางลงไปวางกองไฟค่ะ แล้วนี่เลยสำหรับการฟาร์มผง bedrock เขาบอกว่าขนาบข้างด้วย cobblestone deepslate ใช่ไหม ได้ค่ะ จึ๊บจากนั้นเครื่องขุดเรา ไหนเอ่ย ไหนเรามีตั้งสี่เครื่อง วางลงไปค่ะ เขาจะ generate ได้ เขาบอก item มาแล้วว่านี่คือจะ gen สิ่งนี้ค่ะ ทุกๆสิบวิใช่ไหม เราก็ใส่นี่ไปเลย อ่ะ ถ้าเขา gen ได้เขาก็จะต้องขึ้นมาอยู่กล่องด้านบนนั่นเลยค่ะ คราวนี้เราก็จะมีผง bedrock ใช้ เปิดโหมด bucket ค่ะ ด้านใดด้านหนึ่งวาง น้ำไปแบบนี้ เอ้ย กีวีที่เราทำมาเพิ่มค่ะ วางไปตรงนี้ แล้วก็ด้านใดด้านหนึ่งวางลาวา เอ้า เปลี่ยนโหมดก่อนลูก ลาวาถังเป็นโหมดถังค่ะ แบบนี้ ด้านใดด้านหนึ่งวางน้ำ ด้านใดด้านหนึ่งวางลาวา แล้วก็จากนั้นตรงนี้กลางวางกีวี ขุดได้กีวีค่ะ เอาล่ะ คราวนี้เราไม่ต้องไปรอเจ้าเครื่องนั้น ในการกินเงียบๆแล้ว มิวสามารถฟาร์มกีวีที่ตรงนี้ได้นั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยม จืบมีอีกอย่างหนึ่งน่าฟาร์มมากเลยค่ะ มิวไปดูแล้ว น่าสนใจจริงๆ ลาวา ลาวาตรงกลางเป็นหินกรวดค่ะ แล้วก็วางแบบนี้ นี่คือการฟาร์ม netherrack ค่ะ เฮ้ย เราก็จะมี netherrack เอาไปร่อนได้ใช่ไหม เป็นอะไรที่ดีนะ อันนี้ค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ ยังยังไม่หมด ยังมีอีกที่เราต้องทำอีกค่ะ amethyst นั่นเอง amethyst เป็นสิ่งที่ไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่ แต่มันจะใช้เรื่อยๆค่ะ ในหลายๆสูตรครับ ตอนนี้เราฟาร์มไม่ได้ เราใช้จากที่เราเก็บมาล้วนๆเลย เอาล่ะ เราจะฟาร์มค่ะ เขาบอกว่าเอาไป enchant สิคะ สามสิบไม่เกินห้าสิบ อันนี้ห้าสิบ อันนั้นหกสิบ ขาดอีเทอร์นานิดหนึ่งค่ะ อะไรก็ได้ที่ มัน นิดเดียวค่ะ นิดเดียวเท่านั้น เพราะเราวางชั้นหนังสือนั้นไม่ได้ ชั้นหนังสือระดับสูงไป stat เกิน ได้ไหมอ่าได้ต้องการหกสิบสองเลเวลค่ะ ยอดเยี่ยมมาก ไปเลย ไปเบิกธนาคารเอาเลเวลเราก่อน นี่นะขอเบิกเลเวลหน่อย มาเลยจ้า เลเวลแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี้ต้องบอกว่าอย่าไปใส่ใจอ่ะ บางทีหมิวแวะกลับไปเก็บเลเวลหรือถอนเลเวลออกอะไรอย่างเงี้ย เลเวลมันก็เลยจะเปลี่ยนไปตลอดเวลา บางช่วงเลเวลก็สูงมาก บางช่วงเลเวลก็ต่ำต่ำค่ะ โอเค จัดไปค่ะ นี่เลยได้แล้ว budding amethyst budding amethyst เขาบอกว่าด้านใดด้านหนึ่งเป็นน้ำค่ะ แค่นั้นก็พอแล้ว ด้านใดด้านหนึ่งเป็นน้ำนี่ แล้วเครื่องขุดนี่ เราจะได้เป็น amethyst ค่ะ เอ้ยได้แล้ว นี่แหละอ้าวอย่างน้อยก็เป็นแหล่งฟาร์มได้นั่นเองค่ะ ถือว่าใช้ได้ อย่างน้อยไปเขาวงกตมาก็มีอะไรที่คุ้มค่าค่ะ ถ้าหมิวฟาร์ม Grain of Infinity ได้ใช่ไหมคะหมิวจะเอาไปทำอะไรเอ่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องทำค่ะ ระบบไฟฟ้าไร้สายนั่นเอง คือเส้นทางมันแบบ ยาวไกลกันนิดนึง อ่า นี่หมิวจะ craft สิ่งนี้ได้ Void Chassis ค่ะ แล้วหมิวก็จะ craft ต่อเป็นเตา alloy smelter ได้ อ่า แล้วเราก็จะทำอะไรคะ แล้วเราก็จะได้เวลาของไฟฟ้าไร้สายค่ะ อันนี้ใช้ไฟฟ้าไหมลูก น่าจะใช้ติดตั้งตรงนี้เลยแล้วกัน โอ้ ลืมไปว่ามันต้องการแผ่นอัปเกรดด้วย capacitor Capacitor นี่ค่ะ ขอธรรมดาธรรมดาสักหนึ่งอัน นั่นแหละ เห็นไหมใช้ใช้แต่เจ้า ผง bedrock เลยนะคะ ใส่เข้าไปลูก อันนี้ก็ไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ ไฟฟ้ามาแล้วค่ะกำลังเข้ากำลัง craft โอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เงียบ ความเร็วเร่งได้ก็เร่งค่ะ เพิ่งได้หนึ่งอัน โอ้อะสองอันค่ะ เราเอามาผิดแล้วนายนี่มิจะ craft สิ่งนี้ อุ๊ย อะไรอะ อุณหภูมิสามร้อยห้าสิบ เซลเซียส Custom Machine Mechanism Heat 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 ผะ heat โอเค Mekanism item ที่ใช้คือ heat ค่ะ heater เรื่องเดียวคือเรื่องของ heat มีแค่นั้น นี่ไงไอ้เครื่องนี้แหละ นี่เลยเครื่องนี้มั่นใจแน่ๆ แล้วก็ต้องมีสาย โอเค สายหน่อยค่ะ สายส่งความร้อน เขาบอกว่าต้องการความร้อน สามร้อยห้าสิบ องศา ว่าผิด โอ้โห ได้เลยลูก มิวไปอ่าน quest มาแล้วค่ะ เขาบอกวิธีติดตั้งก็แค่เอามาจิ้มกับนี่ก็พอ แล้วสายที่ใช้ได้ก็คือสายนี้ด้วยค่ะ แต่ทำไมมันไม่ได้ใช่ไหม มันไม่ได้ มันต้องมีการปรับนิดหนึ่งค่ะ โอเค สิ่งนี้ไง config อะนี่ เขารับจากทางซ้าย เราต้องให้รับจากทางขวา เพราะว่าตอนนี้ทางซ้ายเราไม่ว่าง สิ่งที่ว่างคือทางขวา อ่ะ โอเค ตัวนี้คือแท้งใส่ลาวาค่ะ เผื่อว่าต้องแบบใช้ลาวาในการ craft ใช่ไหม ติดตั้งแท้งไปเลยค่ะ แท้งใส่ลาวาด้านบน จึ๊บแบบนี้ อ่ะ แล้ว heat เราก็ต้องอยู่ฝั่งนี้ โอเค เอ่อ ต่อเลยไหม ต่อข้างหลังหรือต่อข้างหน้า ข้างหลังดีกว่าค่ะ จึ๊บ เงียมเงียมเงียม ต้องต่อมาตรงนี้ เพราะหมิวจำได้ลางๆก็คือ heat มันจะมีข้อจำกัดเรื่องของทิศค่ะ ในการส่งความร้อน ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ ขึ้นไหม ขึ้นแล้ว เออ ขึ้นสักทีค่ะ โอ้โห โอเค มัน craft ไม่ได้ค่ะ ถ้าอยาก craft ได้คุณต้องให้ไฟฟ้า สองพัน ค่ะ เขาว่าอย่างนั้นค่ะ ถ้าจะ craft ให้ได้ต้องได้ไฟฟ้า สองพัน ต่อ tick ค่ะ ไม่อย่างนั้นความร้อนมันหายไปทั้งหมดนี่ ไม่งั้นมันไม่ขึ้นค่ะ โอ้โห ไฟฟ้า สองพัน ต่อ tick ไฟฟ้าบ้านเราตรงนี้จะพอไหมเนี่ย ตัวเลขไหลเป็นน้ำเลยค่ะ อยากให้ craft ได้ก่อนที่ ก่อนที่ใจนั่นน่ะ ก่อนที่ไฟจะหมด <laughs> ได้ไหมลูก ไม่รู้ โอ้ ขอขึ้น สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เนี่ย เห็นไหมมันขึ้นแล้ว ต้องใช้ เขาบอกว่าไฟ สองพัน ค่ะ ประมาณนั้น ไฟ สองพัน เหลือไฟฟ้า ห้าล้านแล้วค่ะ ตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย มันจะขึ้นถึง สามร้อยห้าสิบ ทันไหมเนี่ย ไฟเหลือ ห้าล้าน เขาบอกว่าต้องใช้ไฟฟ้า สองพัน ค่ะ ถึงจะดันความร้อนให้เพียงพอ craft ได้ ไม่อย่างนั้นความร้อนมันจะแบบคล้ายๆกับเบาบางไปก่อน มันจะหายร้อนก่อนนั่นเอง มีแววแฮะ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไปเอาแบตเตอรี่มาเพิ่มค่ะ จุ๊บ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  นี่ตรงนี้ตรงนี้ อีกหกล้านค่ะ ตอนแรกวิวเข้าใจว่าถ้าให้สักห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ความร้อนสักแปดร้อยองศาแล้ว แต่คำตอบคือไม่ World Engine มันมีเรื่องของความร้อนที่หายไปด้วยค่ะ ดังนั้นมันต้องร้อนสูงมากๆ ถึงจะเพียงพอที่จะคราฟ โอ้โห เร็วลูก โอ้อันนี้เหลือสองล้าน <laughs> ต้องรีบกลับไปบ้านไปเอาไฟมาเพิ่มเลยอะ ไว้เราได้ไฟฟ้าไร้สายเมื่อไหร่ล่ะชีวิตสบายแน่ค่ะ สี่เก้า สี่เก้าแล้ว ห้าสิบ running ค่ะ กำลัง craft เออ แค่ตัวเดียวพอลูก นั่นแหละค่ะ เรา craft ได้แค่ตัวเดียว เรียบร้อย โอ้โห นึกว่าจะไม่พอ ศูนย์ค่ะ ดีนะที่ไปเอาแบตเตอรี่สำรองมา โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อย craft ของที่ต้องการได้แล้วค่ะ โอ้โห ใช้ไฟเยอะมาก เนี่ยแหละค่ะ Energizing โอ้ ได้เวลาแล้วในการทำตัวไฟฟ้าไร้สาย โอเค ติดตั้งได้ค่ะ พร้อมที่จะชาร์จ ปุ๊บ หนึ่ง หนึ่ง ชาร์จ จืด ชาร์จเยอะขนาดไหน ตามจำนวนตัวเลขที่เขียนไว้ อันนี้ใช้ เก้าหมื่น ค่ะ หมิวกำลังทำที่อัปเกรดค่ะ ถ้าใครเห็นหมิวเล่น power บ่อยๆ ใช่ไหม มันจะต้องมีอัปเกรด เริ่มจากตัวผสมค่ะ ระหว่างเหล็กกับทอง ตามด้วย blaze ต่อมา ตามด้วย emerald ต่อมา แล้วก็ตามด้วยเพชรอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายตามด้วย Nether Star นั่นเอง มันคือการอัปเกรดค่ะ นี่ มา ชาร์จกันเข้าไปลูก เรียบร้อยค่ะ จากนั้นพอได้ขั้นสอง อันนี้ก็ถอดออกค่ะ แล้วไปอัปเกรด ว่าไปก็อยากจะได้ระบบคอมพิวเตอร์ไร้สายแฮะ เราจะได้ไม่ต้องเดินมาตรงนี้ เอาไฟฟ้าไร้สายก่อนแล้วกันค่ะ เอาทีละอย่าง เอาทีละอย่าง จืบคราไปค่ะ นี่เลย มันต้องทำตัวอัปเกรดไงล่ะ สอง จืบ อันแรกเขารับไฟฟ้าได้นิดเดียวอันนี้มากขึ้นเนี่ยค่ะ จัดไป แล้วจากนั้นเราก็เอาไฟฟ้าไร้สายระดับไหนดี ปกติชอบระดับ Emerald ไปเลย ก็จะเป็นอะไรที่ดีค่ะ ไป จัดไปลูก นี่จะเสร็จละ เสร็จละ อ๋อ ดีมาก จากนั้นระดับ Emerald ต่อเลยค่ะ ชาร์จไปลูก หมิวนั่งเปรียบเทียบดูแล้วทุกคนคะ เราน่าจะต้องใช้ระดับ tier blaze ค่ะ อัปเกรดหัว อัปเกรดสาย ค่อยๆกระดึบกระดึบไปค่ะ อันที่จริงถ้าเราใช้ไฟฟ้าไร้สายระดับ blaze ก็ถามว่ามันพอไหม มันก็พอแหละ แต่ถ้าทำ blaze สุดท้ายเราก็ต้องนั่งทำระดับสูงกว่านั้นอยู่ดีใช่ไหม หมิวก็เลยอยากจะให้มันสูงไว้ก่อนค่ะ พอระดับ blaze เสร็จก็ต้องขึ้นเพชร เพชรอัดบล็อกได้เลยใช่ไหม ได้ค่ะ สองล้านเจ็ดค่ะ สำหรับการชาร์จเพชรหนึ่งก้อน โอ้โห ดีนะที่เรามีเครื่องผลิตพลังงานนี้อยู่ มันช่วยได้ค่ะ มันช่วยได้ สองล้านเจ็ดค่ะ อย่างเยอะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว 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 เอ้ย นั่นแหละค่ะ ทำไปเรื่อยๆลูก blaze มันส่งไฟฟ้าได้แล้วอะไรคะเนี่ย สายหัว blaze ใช่ไหม ส่งไฟฟ้าได้ สี่พันค่ะ max in out น้อยมาก ใช่ แต่เครื่องนี้ เครื่องนี้มันอนุญาตให้ส่งไฟฟ้าออกได้มากที่สุดคือ สามหมื่น นะคะ ก็ต้องเอาไปอัพสินะ ถ้าอย่างนั้น แน่นอนค่ะ ชาร์จไปลูก ขออีกสักหนึ่งบล็อกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปอัพสาย อัพหัวต่อ อะไรอะ ทำไมมันดูไฟฟ้าไม่มา เอ้า ไฟฟ้าจากเครื่องยังเต็ม เอาแต่ไฟฟ้าจากสาย มันดึงไฟฟ้าจากสายเหรอคะ เอาแล้วไฟฟ้าจากเครื่องทำไมนายไม่ดึงล่ะ ไม่เดินลำบากแล้วเนี่ย โยนประตูดีกว่า มาให้ใกล้ๆหน่อย <laughs> อ่ะ ตรงนี้แล้วกันค่ะ อ่ะ สายค่ะ โอเค มีปลาเอาประแจ เงียบ นี่ เดินได้ เหมือนไม่รู้จักกันเลยค่ะ อ่ะ อันนี้รู้จัก ทุกคนค่ะ เราก็ชาร์จไปเรื่อยค่ะ เราก็ชาร์จ ชาร์จไปเรื่อยค่ะ emerald เมื่อไหร่เราคุยกันที่เม็ดละล้านค่ะ โอ้โห ตอนนี้ไฟฟ้าของเราปั่นเรื่อยๆเลย กำลังปั่นค่ะ กำลังปั่น โอเค ดึงไฟฟ้าจากทั้งบ้านมาช่วยกันค่ะ เพื่อปั่นระดับ emerald ระดับ diamond ก่อนไหมลูก ระดับ emerald มันยากอะ ระดับ diamond ห้าหมื่นต่อ tick ก็ไม่มีเครื่องไหนถึงห้าหมื่นแล้วนะคะ เออทำระดับ diamond ก็พอค่ะ แล้วสุดท้ายก็โดดข้าม emerald ไปเลย ไปใช้ระดับ Nether Star ระดับสุดท้ายเลยก็ได้นะ เพราะ diamond มันชาร์จง่ายค่ะ มันสามารถแบบชาร์จเป็นบล็อกๆได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดี ปึ๊บ วับ โอเค หนึ่ง สอง สาม ชาร์จ จื๊บ แค่แค่คิดก็เสร็จแล้วอันนี้ ใช้ไฟไม่เยอะแค่ระดับหมื่นค่ะ ชาร์จ ครับ แล้วก็ ครับ เอ้ย นี่คือสติกเกอร์สำหรับไฟฟ้าไร้สายค่ะ ได้แล้ว ต่อไปตัวตัวแม่ของไฟฟ้าไร้สาย ของมันต้องมี ตัวแม่ของไฟฟ้าไร้สายคือ Ender Cell ค่ะ Ender Cell ขอระดับ diamond นี่เลย ไนโอติกระดับ diamond อ่า Ender Cell เรียบร้อย เออเรามีแบตเตอรี่ในตัวไหม โอเคมิวยังไม่ได้craft แบตเตอรี่ Ender Cell ต่อไปก็เอาเซลล์อีกค่ะ Energy Cell หรือไม่ก็แบตเตอรี่ก็ได้ จึบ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 ระดับไหนครับง่าย ระดับนั้นแหละค่ะ โห มัน up tier นี้นะ เอา starter แล้วกัน tier หนึ่งอะ <laughs> ไฟฟ้าไร้สาย ติดตั้งตรงนี้ค่ะ วางไปเลย เงียบเห็นไหม ไม่มีอะไรเข้าเลยค่ะ ไม่มีอะไรเข้า ใส่แบตเตอรี่แล้วยังลูก ใส่นี่ไปค่ะ นี่เข้าแล้ว เอาละ คือแบบใส่แค่ก้อน ก้อนเดียวก็ได้ หรือจะใส่แบบหลายๆก้อน เป็นสิบเป็นร้อยก้อนก็ได้ค่ะ ไฟฟ้าที่จุดในนี้ก็จะเยอะขึ้น แต่ว่าหลักๆ หนึ่ง Ender Cell หนึ่ง Energy Cell หรือไม่ก็หนึ่งแบตเตอรี่ค่ะ แค่นั้น มาแล้ว เรียบร้อย สบายใจ แน่นอน แล้วเราก็มีสิ่งนี้สี่ <laughs> ระบบไฟฟ้าไร้สาย ของมันต้องมีค่ะ ติดสติกเกอร์ลงไปค่ะ แล้วจากนั้นก็สายที่มี โอ๊ย มันตัด ตัดยาวแท้ ตัดสายได้ไหม ตัดสายได้เลยค่ะ เก็บไว้ทำไม <laughs> นี่ เรียบร้อย อันเนี้ย นี่ ไฟฟ้ามา ไฟฟ้าเข้า ทุกอย่าง โอเค บอกเลยค่ะว่า สบายสบายชิวๆ นี่ไงไฟฟ้าไร้สาย <laughs> โอ้โหเอ้ย ได้แล้ว สบาย ไม่ต้องมีสาย ยอดเยี่ยมค่ะ เออ ประตูนี้มันดีนะคะเนี่ย ถ้าเรามีปืนนี่หลายๆปืนเราก็ทำประตูได้หลายๆที่เนาะ เออ ดีค่ะดี เอาล่ะ พอเรามี Ender Cell ตัวที่หนึ่งใช่ไหมคะ เราก็จะมี Ender Cell ตัวที่สอง สาม สี่ได้ เอาทำอะไรล่ะ ก็ติดตั้งไว้ตรงนี้แหละค่ะ แค่วางตรงนี้ไป มิวไม่ต้องใส่พลังงานเพิ่มในก้อนที่สองค่ะ เพราะมันอะไร มันคือ Ender มันคือเหมือน Ender Chest ค่ะ ที่มันจะโคลนกันได้ แปลว่าอะไร ตรงนู้นที่เป็นความความร้อนใช่ไหมคะ ผลิตไฟฟ้าก็เข้าสู่ Ender Cell ค่ะ ตรงนี้ก็ไฟฟ้าก็เข้าสู่ Ender Cell อะไรอย่างเงี้ย มันง่าย มันง่าย ใช่ แล้วก็ เราจะใช้อีกเหรอเจ้าสิ่งเนี้ยผลิตไฟฟ้าจากถ่านไม่สิ่งที่เราใช้คือตรงนี้ค่ะอันนี้ไฟฟ้าจากไอ้น้ำเราก็สามารถที่จะติดตั้ง Ender Cell ไว้ก่อนแบบนี้ก็ได้แค่นี้ค่ะ ไฟฟ้าจากทุกอย่างของบ้านเราก็จะเข้าสู่ระบบนี้เรียบร้อยสบายตัดสายได้เลยลูกชิวแท้ใช่ชิวค่ะมันของดีไม่ เงียบ เสร็จทุกคนคะต้องบอกเลยว่าเรียบร้อยค่ะตอนนี้หนูจัดบ้านแล้วนะนี่เลยสุดยอดค่ะโล่งโล่งแน่นอน เราย้ายของย้ายอะไรไปนิดหนึ่งค่ะโซนนู้นที่เป็นวัวยังไม่ได้จัดอะไรนะแต่ว่าตรงนี้ค่ะเราก็ย้ายมาตั้งแล้วแล้วหมูก็สังเกตตรงนี้ใช่ไหมคะเตาหลอมไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งสีดำขวางข้างล่างก็ได้ค่ะฉันต้องซื้อมีเอามาไว้ส่วนนี้ก่อนแล้วทีนี้ในส่วนตรงนี้ค่ะอย่างที่เห็น ลาวาคือแบบไม่ย้ายแน่ๆตรงนี้ลาวาแต่ตัวนี้จะย้ายค่ะแล้วก็อันนี้เป็นพื้นที่ว่างแล้วเดี๋ยวหมิวค่อยมาปิดเนาะ เพราะว่าลาวามันต้องวางลาวาเยอะก็เลยแบบเอ้ยอยู่ๆตรงนี้ไปเลยค่ะเรามีสิ่งนี้คอยรับแบบไฟฟ้าไร้สายและก็โอเค จากนั้นพอจากส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะหมิวก็เอาตัวเผาค่ะมาติดตั้งตรงนี้เหตุผลง่ายๆเพราะว่าเตาเผาเป็นสิ่งที่ใช้บ่อยค่ะหมิวก็เลยไว้ใกล้กับคอมพิวเตอร์ที่สุด แล้วเราก็เดินต่อมาค่ะอันนี้อย่างที่บอกหมิวบอกว่าชั่วคราวเพราะหมิวยังไม่ได้จัดเดี๋ยวหมิวมาจัดค่ะการขยับเครื่องจักรให้ดูดีกว่าเดิมเครื่องนี้หมิวชอบมากอยากจะมีสัก สามสี่ เครื่อง น่าจะเป็นอะไรที่ดีค่ะไฟฟ้าเครื่องละ แปดพัน น่ะ ดีมากเลยขอสัก สามสี่ เครื่องค่ะก็พอและในส่วนตรงนี้คือการฟาร์มพวกทรัพยากรที่เป็นบล็อกทั่วไปค่ะหมิวยังไม่ได้เชื่อมเข้ากับชาวบ้านค่ะที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเชื่อมกันแล้วกันแล้วก็ในส่วนตรงนี้ค่ะนี่ทุกอย่างค่ะเอ้ยฟาร์มได้เดี๋ยวนะตัวเองทำไมตัวเองระดับ diamond ทำไมลูก เรามี netherite นี่ ทำไมหมิวไม่ทำมันเป็นระดับ netherite เนาะ <laughs> นั่นนะสิเออทำเป็นระดับ diamond ซะงั้นค่ะ netherite ก็มี แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมคะก้อนหินหมิวตั้งใจแล้วว่าเราจะใช้เป็นแผ่นดิสก้อนหินค่ะช้อปปิ้งมาเรียบร้อยแผ่นดิสที่มีก้อนหินอยู่อย่าง infinity นั้น เราเอามาใส่ที่ตรงนี้แล้วค่ะเสียบสล็อตไปเรียบร้อยนี่ซื้อมาค่ะ ก็แปลว่าตอนนี้ก้อนหินในระบบคอมพิวเตอร์เราจะเยอะค่ะใช่ สองพัน ล้านโอ้โหดีมากๆ netherite เราก็มีลูก เดี๋ยวนะอะไรขาดไม้ stick ค่ะ หรือว่า rod น่าจะใช้ rod ค่ะเขาใช้ด้ามจับหิน โอเค ครับ นี่ครับตอนปุ๊บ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  สิบเครื่องเนาะได้เลยจ้า อัพขึ้นเทียปึ๊บสิบเครื่องเรียบร้อย netherite สูงสุดไหมคะ สูงสุดแล้วยอดเยี่ยมมากนี่แหละของดีที่คุณคู่ควร เรายังไม่เดินก้อนหินมาให้ เพราะว่าเราจะเดินก้อนหินผ่านระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ แปลว่าเราจะต้องมีการเดินสายไฟ ใช่ ต่อให้เรามีสิ่งที่เรียกว่า quantum ring ก็เถอะ แต่ quantum ring quantum link อะไรอย่างนี้ค่ะ มิวไม่ค่อยถนัดใช้เท่าไหร่ แต่น่าจะใช้ น่าจะใช้ เราจะใช้ quantum link ในการต่อเข้าไปที่ core engine ค่ะ ที่อยู่ไกล แต่ถ้าในรอบรอบบ้านก็เดินสายไฟเอาเลย ง่ายดีค่ะ เขาทำงานไวขึ้น แต่ข้อเสียตอนนี้คือ ก้อนหินน่าจะไม่พอค่ะ ก้อนหินลดไหม ลดเนาะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยเอาก้อนหินมาใส่ให้ค่ะ Annihilation Plane ต้องเอามาด้วยเนาะ เออ ว่าไป Budding Amethyst เร่งกับความเร็วในการโตก็ได้นี่นะ เดี๋ยวนะคะ ใน mod นี้มันมีกี่ Budding Budding Time Crystal อ๋อ โอเค Budding มีไม่เยอะแฮะ ตอนเนี้ยมิวรู้เลยว่าทรัพยากรจากชาวบ้านมันไม่พอใช้ค่ะ มันต้องมีการฟาร์มทรัพยากรที่ดีกว่าเดิม น่าจะเป็นน้องไก่ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ใดก็ตามบ้านเราโล่งแล้วนะ <laughs> ในที่สุดบ้านก็ดูโล่งขึ้นมาค่ะ ต่อไปก็เหลือเพียงแค่การเชื่อมต่อทั้งหมดของบ้านเราให้เข้าสู่คอมพิวเตอร์ค่ะ เท่านั้นแหละชีวิตประเสริฐแน่นอน โอ้โห <laughs> ประเสริฐจริงๆค่ะ โอ้โห ใช้ได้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  ดีมากๆ ทุกคนคะ part นี้ค่ะ ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหม เจอกันใหม่ part หน้าค่ะสำหรับ Minecraft Modpack FTB StoneBlock สี่ part นี้ก็บ๊ายบายค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆ สบายใจ ต่อไปเชื่อมต่อทั้งหมดให้กลายเป็นระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ ทีนี้ชีวิตเราจะง่ายขึ้นมากๆ แน่นอนค่ะ เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ part หน้ามาเจอกันระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็เรื่องของไฟฟ้าที่มากขึ้นเนาะอ่ะเป็นอะไรที่ต้องทำค่ะมิว่าน่าจะสแปมนี่แหละผลิตพลังงาน <laughs> จาก biofuel ค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย สุดยอดจริงๆค่ะ